ที่คนต่างประเทศเขาอยากมาค้าขายมาลงทุน มากรุงเทพ จุดที่ตั้งของกรุงเทพของประเทศไทย เป็นที่น่าสนใจ ผมกลับไปมิติแรกกรุงเทพบวก5คืออะไร ก็คือเราพูดถึงการพัฒนาที่ยึดโยงกรุงเทพธนบุรี
เทคโนโลยีอันนี้เนี่ยเป็นอย่างไร หรือในการที่จะไปเรียนในการซ่อมในการเขียนโปรแกรม
เป็นกระเพาะของกรุงเทพได้เลย ส่งเสริมสตรีทฟู้ดเลย พระนคร ทำอะไรต้องปรับโอ้วัฒนธรรมของดีตั้งเยอะ มีละคร สมุทรปราการฉะเชิงเทรา ทำกันอย่างยึดโยงครับยกตัวอย่าง นครปฐม
ประชากรของประเทศของเรานะครับได้ ขาดนะครับจากมาตรฐานของการเกิด
ชูเรื่องไหน เราจะเอาอุตสาหกรรมไหนเป็นพระเอกของกทม ดูจากความพร้อมของโครงสร้างพื้นฐานของกทมและทุกอย่างแล้วทั้ง33เขตต้องมีศูนย์ของพลังประชารัฐที่จะประสานงานพัฒนาทักษะ ให้กับพี่น้องในเขตนั้นๆ
วันนี้เป็นครั้งแรกนะครับที่ผมขึ้นเวทีที่กรุงเทพมหานครต้องรู้สึกตื่นเต้นมากเลยนะครับ ก็ต้องขอขอบคุณทุกคนที่มาฟังคำชี้แจงในเรื่องราวต่างๆจากพรรคพลังประชารัฐนะครับ ก็วันนี้ก็รู้สึกดีใจและอบอุ่นเป็นอย่างยิ่งเลยที่ได้เห็นพี่น้องประชาชนชาวกรุงเทพมหานครมารอรับฟังคำชี้แจงจากพรรคพลังประชารัฐถึงนโยบายถึงความต้องการของประชาชนที่มีว่าเราจะทำอะไรให้กับประชาชนรากหญ้าบ้างนะครับ ที่ได้มาอยู่ท่ามกลางพี่น้องประชาชนในวันนี้ก็เป็นการปราศรัยครั้งแรกของผมนะครับที่ทำให้ทุกท่านนั้น ได้ สมาชิกทุกพรรคที่ท่านเห็นอยู่นี้เป็นผู้บริหารและผู้สมัครของพรรคพลังประชารัฐทุกคนคงเห็นแล้วนะครับว่า ผู้สมัครพรรคพลังประชารัฐนั้นได้รับการคัดเลือกและได้รับการดูแลอย่างดีนะครับเพื่อที่จะมาเป็นผู้แทนให้กับประชาชนชาวกรุงเทพมหานครครับ พี่น้องต้องมั่นใจนะครับว่า เราพร้อมแล้วนะครับในการที่จะรับใช้ชาวกรุงเทพมหานคร ถึงได้คัดเลือกเอาผู้ที่มีความรู้ความสามารถและ มีประสิทธิภาพต่างๆนั้นมารวบรวมมาเพื่อที่จะให้พี่น้องประชาชนชาวกรุงเทพมหานครนั้นได้คัดเลือกได้เลือก ให้เราได้มีสิทธิ์ที่จะ เข้ามาบริหารประเทศอีกครั้งหนึ่งนะครับ พรรคพลังประชารัฐตระหนักดีว่ากรุงเทพมหานครนั้นเป็นศูนย์รวมเป็นหน้าเป็นตาเป็นศักดิ์ศรีของประเทศที่เราจะต้องช่วยกันดูแลรักษาให้ความสะอาดและความปลอดภัยตลอดจนความสง่างามของกรุงเทพมหานครนี้นะครับฉะนั้นผมและพรรคพลังประชารัฐจึงมุ่งมั่นที่จะทำงานร่วมกับ ทุกฝ่ายร่วมมือกับทุกฝ่ายเพื่อพัฒนาและแก้ไขปัญหา ความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนพัฒนาในเรื่องทุกๆปัญหานะครับในการแก้ปัญหาในทุกเรื่องที่เป็นประโยชน์กับคนกรุงเทพมหานคร ปัญหาต่างๆทั้งในเรื่อง การจราจรติดขัดก็ดีปัญหาในเรื่องความปลอดภัยก็ดี สิ่งแวดล้อมมลพิษ PM 2.5 ก็ดี การขาดเป็นพื้นที่สีเขียวของกรุงเทพมหานครก็ดี น้ำท่วมน้ำเน่าเสียระบบขนส่งมวลชนปัญหายาเสพติดและปัญหาอื่นๆอีกมากซึ่งเราจะต้องแก้ไข ซึ่งพรรคพลังประชารัฐก็พร้อมในการที่จะดำเนินการในทุกเรื่องเพื่อที่จะแก้ไขปัญหาที่ผมได้พูดไปทั้งหมดแล้วนะครับพรรคพลังประชารัฐจะแก้ไขปัญหาเหล่านี้โดยเร็วที่สุดและพร้อมที่จะนำนโยบายที่เป็นประโยชน์มามอบให้กับพี่น้องประชาชน ในทั้งในเรื่องบัตรสวัสดิการแห่งรัฐซึ่งเราเพิ่มขึ้นเป็น700 บาทนั้นถ้าผมกลับมาได้เป็น รัฐบาลมาดำเนินการแล้วก็ผมจะทำทันทีครับ การลดราคาน้ำมัน ลดก๊าซลดค่าไฟฟ้า สร้างงานสร้างอาชีพสร้างรายได้ดูแลคนไทยทุกช่วงวัย นะครับ ก็ ทั้งเบี้ยผู้สูงอายุแม่และเด็ก ผู้พิการผู้ด้อยโอกาสอย่างเท่าเทียมกันเลยทุกคนนะครับเราจะไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลังเลยนะครับก็จะทำทุกอย่างเพื่อให้ทุกคนนั้นได้มีความ ได้เท่าเทียมกันทุกอย่างนะครับเพื่อลดช่องว่างความเหลื่อมล้ำและความเป็นธรรมในสังคม ทุกท่านครับ การเลือกตั้งที่จะมีขึ้นในครั้งนี้นั้น พรรคพลังประชารัฐโชคดีมากนะครับที่มีแต่คนดีๆแล้วมีคนที่มีความรู้ความสามารถเข้ามาอยู่ในพรรคพลังประชารัฐนี้ก็จะเห็นได้จากที่ทุกท่านได้ประจักษ์แล้วนะครับว่าทุกคนนั้นมีความรู้ความสามารถมีประสิทธิภาพในการที่จะบริหารประเทศนะครับบริหารให้ทุกคนนั้นได้อยู่ดีกินดีและมีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นจึงทำให้ทุกคนนั้นได้หลั่งไหลเข้ามายังพรรคพลังประชารัฐนั้น ผมยังเชื่อว่าคนเหล่านี้จะเป็นมันสมองที่จะเป็นมันสมองที่เป็นแขนเป็นขาในการทำงานให้กับบรรดาพรรคให้กับพรรคเพื่อทำงานให้กับประเทศชาติและอย่างได้อย่างมีประสิทธิภาพ ก็ขอให้พี่น้องประชาชนให้โอกาสพรรคพลังประชารัฐนะครับ พวกเราอาสาที่จะนำความรักความสามัคคีมาสู่ประเทศชาติของเรามาเพื่อที่จะให้ประชาชนคนไทยนั้น เป็นหนึ่งเดียวนะครับคนไทยทุกคนจะต้องมีความรักความสามัคคีเป็นหนึ่งเดียวในเรื่องของความแตกต่างทางความคิดนั้นก็สามารถทำได้แต่เรื่องของความรักความสามัคคีของภายใน ประเทศไทยนั้นจะต้องเป็นหนึ่งเดียวเราจึงก้าวข้ามความขัดแย้งและขจัดทุกปัญหานะครับเพื่อที่จะให้ทุกคนนั้นได้รับทราบได้รับความรู้ได้รับการ ดูแลจาก รัฐบาลที่จะต้องที่จะมา แก้ไขปัญหาความขัดแย้งนี้ให้ได้ตลอดไปนะครับเพราะฉะนั้นหมดเวลาแล้วครับที่คนไทยทุกคนนั้นจะมาทะเลาะกันเองพวกเราคนไทยต้องจับมือกันและนำพาประเทศของเราก้าวข้ามไปข้างหน้านะครับเพื่อความสุขของคนไทยทุกคนผมหวังอย่างยิ่งว่าทุกคนคงเห็นด้วยกับผมใช่ไหมครับ คงเห็นด้วยนะครับว่าเราจะต้องก้าวข้ามความขัดแย้งและขจัดทุกปัญหาเพื่อที่จะให้คนไทยนั้นได้นำประเทศของเรานั้นก้าวไปข้างหน้าอย่างไม่หยุดยั้งครับขอบคุณครับ
ฝากช่องทางในการติดตามข่าวสารครับ กดไลค์กดแชร์นะครับ ให้สู่เพจของพลังประชารัฐด้วย แล้วก็รวมถึงเพจ Facebook ครับในนามของ New Force Bangkok Power สะกดตรงตัวเลยนะครับ
ลุงป้อมหล่อไหม เด็กรุ่นใหม่ FC ลุงป้อมค่ะ
พลังใหม่พลังกรุงเทพพลังประชารัฐครับ